วันนี้จะพามาดูผักริมรั้วรอบรั้วกินได้นะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าต้นไชยานะครับ หรือภาษาบ้านๆเราเรียกว่า ใบผงชูรสนะครับ บางคนก็เรียกว่า ใบต้นใบมะละกอกินได้นะครับ เพราะว่าใบมันรูปร่างคล้ายใบมะละกอนะครับ แต่ส่วนมากผมจะเรียกว่าใบผงชูรสนะครับ เพราะว่ามันมีรสชาติคล้ายๆผงชูรส นี้เขาก็นิยมเอาไปผัดนะครับ ผัดน้ำมันหอยหรือว่าเอาไปใส่ต้มใส่แกงอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ซอยเป็นชิ้นๆตากแดดแล้วก็ใส่แทนผงชูรสนะครับ ก็อร่อยนะครับเนี่ย แต่มันก็มีความอันตรายอยู่นะครับ ต้นนี้นะครับ ตรงเนี่ยตรงปลายแฉกๆแหลมๆเนี่ย ถ้าเราไปโดนนะครับ ปักเราถูไปถูมาอาจจะคันได้ ยิ่งพอเราโดนแล้วไปโดนน้ำยางมันนะครับ ก็จะ คันมากนะครับ น้ำยางมันนะครับ ถ้าโดนแล้วเนี่ย อาจจะคันได้นะครับ ต้องระวังนะครับ เราไปผัดน้ำมันหอยอะไรนี่อร่อยมากนะครับ ผมก็ทำกินเกือบทุกวันนะครับ ที่อีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าต้นใบมะละกอกินได้ เพราะใบมันเหมือนใบมะละกอเลย เดี๋ยวพาไปดูใบมะละกอ มันจะเหมือนกันขนาดไหน เนี่ยครับ เหมือนกันเดะเลยครับ กับใบมะละกอดู สีอะไรคล้ายกัน สรรพคุณมีเยอะแยะมากมายครับ รักษาโรคได้ ก็เซิร์ชดูในเน็ตได้นะครับ สรรพคุณประมาณสิบกว่าอย่างเลยนะครับ ใบนี้นะครับ แก้โรคได้ แต่ก็ ควรระวังอย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงปลาย อย่าไปโดนมัน ใบอ่อนๆนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ใบ สีเขียวๆเข้มนะครับ ใบแก่นะครับ มันอันตรายตรงเนี้ย ตรงปลายเรา มันหนามมันแข็งแล้วอะไรเงี้ย ก็ไปโดน แล้วก็แถมไปโดนยางพวกเนี้ย นะครับ ก็จะทำให้เราคันได้ เนี่ย ก็ปลูก ก็ใช้ กิ่งมันนี่แหละไปชำเอานะครับ ปลูกติดง่ายนะครับ ปลูกไม่ยากนะครับ ยิ่งเราเด็ดบ่อยนะครับ มันยิ่งป่ง ยิ่ง ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เนี่ยไปทำกินทุกวันก็ยังไม่หมดนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆปลูกไว้ ไม่มีอะไรกินก็เอามาผัดน้ำมันหอยไปอย่างเงี้ยนะครับ บางทีไม่มีผงชูรสก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะดีกว่าผงชูรสนะครับ เพราะว่า ไม่เป็นอันตรายนะครับ มีประโยชน์มากกว่าผงชูรสนะครับ เดี๋ยวไปดูที่เมนูที่ผมทำไว้นะครับ เป็น ผัดใบผงชูรสน้ำมันหอยนะครับ ไปไปดูกัน นี่ครับที่ผมผัดไว้คือ ใบผักบุ้งแล้วก็มีใบผงชูรสนะครับ ผัดน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ เอาทั้งก้านมันนะครับ มาผัดนะครับ อร่อยครับ มันจะออกรสชาติหวานๆอะไรด้วยนี่ นี่ครับ กินได้อร่อยด้วยนะครับ ก็ ทำกินประจำทุกวันนะครับ เพราะมันก็มีประโยชน์มีสรรพคุณเยอะแยะนะครับสำหรับ ใบผงชูรสนี่เนี่ย กินได้อร่อยด้วยนะครับ ก็เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ กินแก้โรคได้นะครับ เป็นยา นี่สำหรับคนที่ จะเอาไปปลูกนะครับ ก็ใช้เนี่ยตรงกิ่งตามลำต้นเนี่ย แบบแข็งๆหน่อยก็เอาไปชำปลูกได้เลยนะครับ ปลูกติดง่ายครับต้นนี้นะครับ ประโยชน์หลากหลาย ประโยชน์ก็มีประมาณสิบกว่าอย่างนะครับ ผมก็บอกไม่หมดหรอก แก้พวกลมชักโรค ไตอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาว่ากันนะครับ ถ้าใครอยากรู้ละเอียดกว่านี้ก็เซิร์ชดูใน Google ได้นะครับ ประโยชน์ของใบผงชูรสหรือว่าใบ มะละกอกินได้นะครับ หรือว่า อีก อย่างหนึ่งนะครับ ภาษาไทยเขาเรียกกันใบไชยานะครับ เอาไปชุบแป้งทอดก็ได้นะครับ